อ่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะแม่
ตัดโชะ
ขึ้นชื่อมันไม่เหมือนกันไงส่งไม่ได้คนละชื่อไง
จากอันนี้สองหนึ่งเก้าไหมคะ
สองศูนย์ศูนย์ตัวรีวิวเหลือสองพันค่ะ
อ๋อสองศูนย์
โดนค่ะ
อุ้ย
สอง
โดนอะไรอีกวะ
อีกแล้วเหรอ
โดนอะไรวะ
สองศูนย์ศูนย์รีวิวเหลือ
ขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ
ละเมิด
สองพัน
ใช่
สองพันสองรีวิวเหลือสองพัน
ใช่ ใช่ โดนอะไรอ่ะพี่โต้
ไปกันต่อ
โดนละเมิดค่ะ
ฉันละเมิดอะไรวะ
ไปกันต่อไปกันต่อลูกค้าไม่เป็นไร
ต่อตอนน่ารัก
I love TikTok I love TikTok I love TikTok
หยุดละเมิดหยุดละเมิด
เออเราต้องพูดว่า I love TikTok ด้วยเนาะ
โดนค่ะ
อะไรอีกวะ
ฐานประชด ติ๊กต็อก
ถามจริง
<laughs>
สี่ห้าส่วนญี่ปุ่นมาแล้วอ้าว
ตกใจเลยนะเนี่ยวิวเลยนะเนี่ย
ถามจริงพี่โต้ง
รอลิซ่าด้วยค่ะ
รอลิซ่า กี่โมงแล้ววะ
ลิซ่าเอ็มใช่ไหมพี่จินตนา
ลิซ่าเอ็มนะ พี่จินตนาน้ำหวานเหรอพี่น้ำหวานหรือเปล่า
นี่
ไม่ใช่จินตนาใช่ไม่ใช่คนละอันคนละคน
เฮ้ย
จะยังไงลูก
พี่เปิ้ลถ้าหนูใส่อีกแล้วก็รองเท้าแบบเนี้ย
มันน่ารักเออมูจิ
โคตรแบบมูจิ
กันหนาวขน
ลูกค้า
fur ขน fur
ขน fur ขน fur
เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย
ลูกรีวิว
คนมิ้งเหรอ
fur ไหนอะ fur ญี่ปุ่นใช่ไหมแม่
คือคือจำกัดค่ะ
ฮะ
โดนสิบนาทีค่ะ
ตัวสี่นาที
ลงเลยไหมพี่ ลงขึ้นใหม่เลย
เออลงแล้วกดใหม่ได้ไหม
ลงขึ้นใหม่
พี่ต้องปิดเลยค่ะ
แต่นี่สิบสามอยู่นะ
แปลว่าอะไร
ยังมีคน
อ๋อ
ไปแล้ว
แล้วคือเราเราต้องเข้าใหม่เหรอ
ลูกค้าจ๋า
ไม่ต้องทำไงพี่เดี๋ยวหนูปิดแล้วเปิดใหม่ได้ไหม
แม่หนูขอปิดแล้วเปิดใหม่นะ
โหเจนนี่เขายังไม่รอดเลยเราจะรอดเหรอวะ
มันแน่อยู่แล้ว เรามัน ขนาดเราเรากุ๊กกูอะ
เออ เนี่ยลูกค้างานญี่ปุ่นนะคะมันมีความวัยสรุ่นอยู่นะ
เอา
มาดูแต่หนูจะไปไวแล้วนะเพราะพี่พี่อยากดูลิซ่าเอ็มด้วยเนาะ พี่พี่อยากดูลิซ่าเอ็มเลยนะตัวรีวิวนี้สองพันนะ ญี่ปุ่นน่ะมันดียังไงรู้ป่ะพี่เดี๋ยวหนูจะบอกให้ ความญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีทรงคูลอตแบบอย่างเงี้ยให้เล่นเยอะถ้าพี่ๆชอบทรงขาบานกางเกงกระโปรงอย่างเงี้ยนะ ญี่ปุ่นเนี่ยมันอยู่ในญี่ปุ่นเนี่ยเยอะค่อนข้างที่จะเยอะเลยซึ่งใน ยู เอส อ่ะน้อยมากจะโผล่มาตัวสองตัวนะคะใครชอบทรงอย่างนี้คูลอตนะ
อ้าวอันนี้มันคนละอัน
จัดไป มันออกเยอะกว่าชาวบ้านนะคะแล้วน้องคือรวมผ้า รวมกันเราอยู่
อ๋อน้องหายไปแล้ว
นี่ลูกค้าเห็นไหม เห็นไหม
ที่น่ากดวางสายที่ต้อง
มันมีความแบบขาสบาน
อยู่บ้าน
อันขายดีมาก
เยอะ ใส่ดีมากมากๆตัวนี้คือออกไปได้เรื่อยๆเลยทุกวันทุกวันนี่ยีนคูลอต นี่ยีนคูลอตเนี่ยอย่างเงี้ย
ราคากับราคาเขาแบบว่ากับ
โค้ดคิวอาร์หายอ่ะ
คุณภาพนะแม่นะ
ถ้าต้องใช้อันนี้ไปก่อน
ญี่ปุ่นน่ะลูกค้าคุณภาพคือดีจัดอยู่แล้ว นี่
ผ้าใหม่ผ้าเงาผ้าสะอาดหอมมาก
คือแขวนหนูบอกเลยว่าน้องๆแขวนไม่ทันหรอกเพราะว่าแขวนโชว์ได้ทุกตัว
อ้าว
ตัวอีกแล้วเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่า
เนี่ยมันมีทรงอย่างเงี้ยเยอะถ้าพี่ๆชอบนะคือทรงอย่างนี้เยอะมาก ทรงคูลอตแบบนี้เยอะมาก ใส่ให้ดูไหม เดี๋ยวใส่ให้เขาดูเขาก็โดนแบนฉันนี่
พี่สาพี่สาไปไหนพี่สาบอกว่าเอาไปสวยมาก
พี่สาเหรอ
พี่สาที่ชอบส่งรีวิวให้เราที่มาหน้าร้านอ่ะ พี่คนนั้นน่ะเมื่อเช้าก็ทัก
อ๋อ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 ชื่อพี่สาใช่ไหม
เขาชื่อพี่สา
ยูนิค่ะ นี่ตัวนี้จะเป็นยีน หนูจะไปไวแล้วนะ แต่พี่ๆอยากดูงานไหนพิมพ์มาก่อนเดี๋ยวหนูจะรีบพยายามรีบเปิดให้นะคะ เนี่ยพี่เห็นไหมว่ามันทรงอย่างเงี้ยเยอะ
เนี่ยน่ารักดูดิ
ทรงกางเกงกระโปรงแบบเนี้ย
เออ
เยอะถ้าพี่ๆชอบนะนี่คืออยู่ในญี่ปุ่น ใส่ปุ๊บมูจิเลย
เอ้า
มูจิมูใจ
รวมทุกผ้านะคะรวมทุกเอวเอวตะขอเอวยางเอวยืด เนี่ยลูกค้าดูดิมันเยอะมันจะเป็นทรงขาแบบเนี้ยเยอะถ้าพี่ๆชอบเลยมีใส่ยาวเลย ตัวเล็กตัวใหญ่มีหมดนะคะรวมผ้ารุ่นนี้จะมีปนยีนบ้างเล็กน้อยนะคะ เนี่ยมียีนแบบนี้ด้วยเห็นไหมอันนี้ จี อาร์ แอล นะไม่ใช่ยีนกะโหลกกะลาลูกค้าค่ะ ญี่ปุ่นเนี่ยแบรนด์บึมอยู่แล้วสะอาด อยากดูงานเอกอีกพี่จ๋านี่ของอะไร อ่านไม่ออก
เนี่ยดูดิ
เนี่ยน่ารักจะตาย
อ่ะ
เออน่ารักเลย
เนี่ยดูสิ ไปอย่างไว ดูอะไรอีกไหมพี่ค่ะลิซ่าเอ็มใช่ไหม เดี๋ยวน้องไปเอามารอ เปิดนี่เร็วๆรัวๆก่อนนะเปิดบ่อยมากสี่ห้าส่วนอะที่พี่ชอบอยากดูก็จัดไปแต่จะบอกว่าสวยมากนะทรงแบบเนี้ย
เนี่ยดู
ทรงแบบนี้คือสวยมากนะ
ขาบงขาบานขา
เออคือน่ารักเลยอ่ะ
แขวนทันไหมเนี่ยดูลูกค้าดูขาดิ
โก
น่ารักแบบจริงใจลูกค้าลูกค้าลูกใหม่มีลูกนี้มีใครรับเอามาเลย
ใหญ่สะบึมทั้งนั้นดู แม่ดู เนี่ย ขาแบบพี่จูซึ่งขาแบบสี่ห้าส่วนคาปีแบบเนี้ยมีเหมือนกันแต่น้อยเขาเรียกอะไร
น่ารักอ่ะ ลูกค้าหนูเห็นคนใส่อย่างเงี้ยทำทำงานออฟฟิศคือได้เลยนะ
เท่นะจริง
คาร์ดิแกนหนาปานกลางไปยังคะ
หนาปานกลางมีค่ะลูกค้า ลูกรีวิวไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
หนาปานกลางไปแล้วลูกรีวิวลูกใหม่ไหมให้ลูกค้าค่ะ
ตัวนี้
สเวตเตอร์ป้ายแดงมายังคะ
กางเกงขาสั้นใช่ไหมคะ
ไปแดง
ขาสั้นใช่ไหมลูกค้า
สเวตเตอร์ขาสั้นพรุ่งนี้มีป้ายแดงลงเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะ
พรุ่งนี้อ่ะใช่ใช่ใช่พรุ่งนี้อุ๊ย spoil เวอร์แม่
ปอยป้ายแดง
อุ้ยพูดไปแล้ว
เปิดแม่บ้านนกแก้วไหมคะ
เออ spoil ไปแดง
เอาพี่อยากดูนกแก้วแล้วหนูก็นึกว่าพี่จะดู
เพิ่งเปิดไป
แม่หนูเปิดญี่ปุ่นอยู่อ่ะ
ญี่ปุ่น หนูนึกว่าพี่จะดูญี่ปุ่นกันก็เมื่อกี้หนูถามพี่พี่ว่าอยากดูป้ายไหนกัน
ไม่เป็นไร
คือหนูเปิดเปิดสี่ห้าส่วนหนูจะเปิดแค่วันละหนึ่งป้ายเนาะแล้วก็ป้ายอื่น
วันถัดไป ใช่
พี่จันทกรรับรีวิวสี่ห้าส่วนค่ะ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะเพราะว่าเดี๋ยวหนูไปเปิดวันอื่นเอาเนาะมันจะได้ป้ายไม่ตีกันดีไหม
เย้ขอบคุณค่ะ ใช่ เราเราจะได้วนๆกันว่าแบบเอออยากได้แบบไหนอะไรยังไงบ้างเปิดแบบหลายๆสไตล์เนาะลูกค้า
ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่
สำหรับอันนี้นะในลูกนี้ใครแบบว่าขายงานออฟฟิศราชการ
พรุ่งนี้มาใหม่
อืม
เงี้ยเนาะหนูแนะนำลูกนี้เลยนะคะ
โลด
ลูกค้าเพราะว่าน้องมาเป็นสีโทนสุภาพไม่ว่าจะเป็นสีกรมสีครีมสีขาวนะคะ
แล้วลุง
น้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนลูกค้ามีทั้งหมดในกระสอบนี้นะคะลูกค้า
ลุงพิมพ์กลับมาไม่ได้เหรอ ลุงบอกให้
อืม
คืองานสี่ห้าส่วนป้ายญี่ปุ่นวิวนะคะ
แล้วไปนี่
ลูกค้าแบรนด์สโบสเบเยอะไปหมดลูกค้า
พูดไม่ได้เดี๋ยวก็โดน
ใช่หนูพูดไม่ได้เดี๋ยวโดนอีกแม่
เราเราพูดแบบเป็นสระอูกันได้ไหม
ใช่ลีลีโล
ลาคูอย่างเงี้ยลาคูเท่าไหร่
นี่ดูลาคูพาลูพาลู
เอออย่างนี้ได้ไหมลูกค้าจะรู้เรื่องกับเราวะ
สรุปไม่รู้เรื่อง
เท่าไหร่คะ
ตัวรีวิว
ลูกค้า ลูกรีวิวนะคะเหลือสองถ้วนไปแล้วเรียบร้อยนะคะลูกค้าลูกใหม่ก็คือบอกเลยสองสองเอาไหม
เอาไหม ก่อนที่จะปิดไลฟ์
ก็เอาเหมือนกันเนาะ
อ่ะขายไปเลยลูกสองพันเอาไหม
ไปกันต่อค่ะลูกค้าที่กางเกงสี่ห้าส่วนป้ายญี่ปุ่นวิวใครรับลูกรีวิวพิมพ์ อี พี สองหนูให้สองพันถ้วนเหมือนกัน
อ่าไม่เปิดนะ
รับรีวิวสี่ห้าส่วน อี พี สองให้สองถ้วนเหมือนกันนะคะลูกค้าหูหนูต้องบอกว่าแม่ต้องติดตามหนูไว้เนาะใครที่ยังไม่เข้าบ้าน
เดี๋ยว
บ้านกรีนนะลูกค้าหนูขออนุญาตฝากไว้ด้วยเนาะเพราะว่าจริงๆเราอ่ะมีการอัปเดตอยู่แล้วว่าเราอ่ะจะเปิดอะไรบ้างแต่ว่าในกิจกรรมเนี่ยลูกค้าแล้วแต่ถ้าคนยิ่งดูเยอะหนูยิ่งให้โปรไม่ต้องห่วงเลย
วันกรีน เพราะว่า แต่ เออ
ลูกค้ารอเปิดลิซ่าค่ะ
ได้ค่ะ
เป็นงานลิซ่าเอ็มนะครับลูกค้า
เออ
ลิซ่าเอ็มนะไม่ใช่ลิซ่าเฉยๆนะ
ใช่อันนี้ลิซ่าเฉยๆหนูไม่มีนะคะลูกค้า
อ่าลิซ่าเอ็มมันจะแบบผสมสี
เห็นปะ ยานี้คู่ค่ะลูกค้าไป
ยานิโคเอามาโชว์ไว้เหมือนกันคือลูกค้าไอ้พวกแบรนด์พวกนี้หนูจริงๆหนูไม่ต้องโชว์เยอะก็ได้เพราะว่า
ใช่น้อง
ป้ายบิวป้ายบิวป้ายวิวมันมีเยอะ
น้องขายตัวเองอยู่แล้ว
มันขายด้วยตัวมันเองอยู่แล้วมันเยอะทุกตัวได้ไปลูกค้าเอาอีกพิมพ์
ดู
อี พี สองสำหรับสี่ห้าส่วนญี่ปุ่นนะให้ราคาเท่ากับในไลฟ์เลยเท่าไหร่จ๊ะ
ลูกค้าลูกรีวิวตัวนี้ให้สองถ้วนใครรับเอาเลย
อย่าเพิ่งลบคอมเมนต์นะอย่าเพิ่งลบคอมเมนต์นะเดี๋ยวแอดมินหาไม่เจอ
ลูกใหม่เต็มลูก แม่ใครลบคอมเมนต์นะหนูจะขออนุญาตโกรธโป้ง
โกรธ
ไหนบอกไม่เรียกแม่ไงคะ
โอ้ย
พี่สาว
มามามา พี่สาว
ฮาราคีรีเดี๋ยวนี้
พี่สาวพี่สาวคนสวย
อ้าย
ดูคาร์ดิแกนหนาปานกลางอีกค่ะ
แม่
พรุ่งนี้ได้ไหมแม่
ต่อไปหนูจะเปิดน้องแอปเปิลอะ
คือเราอะ
พี่สุนิสารับหนึ่งลูก อันนี้รับลูก อี พีสองใช่ไหม
รับอีพีสอง
อีพีสองใช่
คะ
เนาะ
ไหมคะ
พี่สุนิสาพิมพ์ อี พี สองให้หนูหน่อย
พิมพ์อีพี สองให้หนูหน่อยนะคะ
รับสี่ห้าส่วน อี พี สองนะคะลูกค้าหนูรบกวนหน่อยนะแม่พอมันหลายๆลูกเดี๋ยวงงนะคะก็เลยขออนุญาตแบบให้แล้วก็แคปให้ติดคอมเมนต์ตัวเองลูกค้านี่อุ้ยไม่ได้แจ๊บแจ๊บ
ใช่ไหม คือ หนูจะบอกให้เพราะว่าร้านเราอ่ะพอมันเปิดทุกตัวมันเสียเวลา
มันเสียเวลาใช่แม่
เราจะไม่เหมือนกับร้านอื่นที่ว่าเปิดทีละตัวเขาสามารถ
พี่สุนิสารับ อี พี สองค่ะ
เปิด ได้ทุก
ขอบคุณค่ะ
หลายๆลูกในเวลาเดียวกันพี่นึกออกไหมตอนหนูอ่ะ
หนูว่า location นี้ปังว่ะ
มันเปิดแบบว่าหลายเขาเรียกว่าเปิดหลายตัวหลายเงี้ย
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวพอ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 อยู่ตรงเนี้ยพอเสร็จปึ้งเราก็ต้องเคลียร์ผ้าออกไปออกไปชั่งให้ลูกค้านับจำนวนอีก
เครื่องอ่ะ มันร้อนแล้วแม่งดับ
จริงบางทีแบบลูกค้าเปิดเหมือนอยู่ในดานอวกาศแบบมัน
ไปเอาลิซ่ามาให้ลูกค้า
แบบเนี้ย แม่ใครรับต่อพิมพ์ได้เลยนะคะ ลูกค้าตอนนี้ถึง อี พี สามแล้วเหรอคะ
ต่อไป อี พี สามค่ะ
ต่อไป อี พี สาม ลูกค้าใครรับพิมพ์ว่ารับสี่ห้าส่วนญี่ปุ่น อี พี สาม นะคะ ลูกค้า ตัวนี้หนูให้พาราสองถ้วนเหมือนกันเลยแม่ แต่ว่าหนูเปิดแค่ลูกเดียวนะ หนูเปิดแค่ลูกเดียว นอกนั้นลูกค้าเอฟไม่ได้เลย หนูให้ลูกเต็มไปลุ้นกันเองได้เลยค่ะแม่ น้ำหนักตัวนี้ของญี่ปุ่นจะอยู่ที่ สี่สิบห้า กิโลนะคะ ลูกค้าหลังจากลงไลฟ์หนูขออนุญาตขายพาราเดิมนะคะ อยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะจ๊ะ
ทำไมส่งไม่ไปคะ
อ่านี่ ลูกค้า ดูดิ พี่สาวคนสวยรับ อี พี สามให้หนูเลย แม่ อุ้ยดูดิ งานแบบลูกค้าไม่ขี้หมูขี้หมาไก่กาอาราเล่นะ
เอาต่อได้เลย ลูกค้าเอาต่อได้เลย
เห็นพาราหลักสิบต้นทุนหลักสิบแบบนี้
พี่สุนิสาทักแชทเพจหน่อยได้ไหมคะ
พี่สุนิสาทักแชท
ข้อความส่งกลับไม่ได้ค่ะ
ทักแชทหน่อยจ้ะพี่สุนิสาจ๋า
นี่
ทักข้อความหน่อยเนอะพี่สุนิสาพี่สุนิสาเอา อี พี สองใช่ไหมสองพันใช่ไหมเนี่ยน้องรวมผ้าเลยนะ
นี่ค่ะ
ไปไวละ
แล้วคือคุ้มมากอะ
จะไปเอา Uniqlo มาให้ เอ้ยไม่ใช่ จะไปเอาอะไรวะ
ลิซ่า
จะไปเอาลิซ่าเอ็มมาให้ รีบแล้วนะ
อันนี้น้องน้องมีแบบปนๆกันนะคะ มียีนผสมไปด้วยนะคะ ลูกค้า คือคุ้มอะผสมยีนไง
ผสมอะไรวะ อ่าใช่ รุ่นนี้จะมียีน จะเป็นรุ่นเดียวในร้านที่ปนยีนเนาะ เนี่ยลูกค้าหนูชอบเพราะว่าอะไรรู้ว่ามันมีทรงบานๆอย่างเงี้ย ให้พี่ๆอ่ะเล่นเยอะมากกว่า ยู เอส ถ้าพี่ๆชอบนะ มันสไตล์มันแบบมินิมอลจริงๆ
วิอากาศดีมากแม่
น่านอนเหรอ
อากาศแบบนี้ต้อง เอสดับเบิลยู
นอน
เอช สิบ กระสอบ
โอไป
มาลูกค้าจ๋าในทุกงานเลยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้แบบพาราน่ารักอยากได้จำนวนเยอะ ก็สามารถแจ้งกับพี่แอดมินได้นะคะ หรือว่าแบบว่า
ซื้อฝากของไว้ก่อนได้ไม่เป็นไร
ใช่ สมมุติว่าไม่มีที่ฝากของไว้ก่อนได้
อ่า
หรืออีกอย่างหนึ่งสมมติเนาะลูกค้าสำหรับใครเนาะอยากหารายได้นะคะ ลูกค้าก็สามารถ
ขายแบบไม่ต้องเก็บสต็อกก็ได้นะ
ถูก
ลูกค้าขา
ถูก ก็คือลูกเขาเรียกอะไร ลูกค้าแค่แบบว่าไปนี่มาขายมาของที่เราเราจะส่งให้แค่นั้นเลยลูกค้า
อ่า
คุยกับพี่แอดมินหลังบ้านได้
ไม่แขวนไม่แขวน
แล้วก็หนูจะบอกว่าในกระสอบอ่ะ ลูกค้าทุกๆกระสอบอ่ะ ในโกดังของหนูจะแยกประเภททั้งหมดนะคะ ลูกค้า เสื้อยืดคือเสื้อยืดทั้งหมด กางเกงคือกางเกงทั้งหมดเนาะ อย่างเงี้ยเนาะลูกค้า แบบแยกประเภทเลยนะคะ ลูกค้า นี่ลูกค้าสวยๆเลยนะคะ ใครอยากได้แม่ต้นทุนคือน่ารักน่ารักนะ ตัวนี้นะลูกค้ากระสอบหนึ่งนะคะ ลูกค้าในไลฟ์หนูให้พาราสองถ้วน พาราสองถ้วนลูกค้าจากพาราปกตินะคะ ลูกค้าสองสองศูนย์ศูนย์นะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นป้ายญี่ปุ่นวิวลูกค้า ตัวนี้งานแบรนด์เยอะมากลูกค้าไม่ว่าจะเป็น Uniqlo จี ยู คือมีหมดนะคะลูกค้า
หนึ่งกระสอบกิโลคะ
สี่สิบห้าจ้า
น้ำ น้ำ น้ำหนักตัวนี้เป็น สี่สิบห้า กิโลค่ะ ลูกค้า ดูแม่ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้าฝากไว้อีกหนึ่งป้ายด้วยนะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นกางเกง สี่ห้าส่วนป้ายญี่ปุ่นวิวค่ะ
โชว์ป้ายด้วยค่ะ
ไป
ป้ายอยู่ไหนอะ อ่า นี่เลยนะคะ ลูกค้า